สี่ร้อยสิบ บาทนะครับ ในราคาเต็มนะครับ ช่วง Promotion ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ จาก สี่ร้อย กว่าบาทเหลือ สามร้อย กว่าบาทเลยนะครับ นี่คือ Olight O Pen Mini นะครับ นี่นะครับ O Pen Mini ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Red Version ด้วย เป็นสีเพิ่งมีใน เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ O Pen เนี่ยก็เป็นเครื่องเขียนนะครับ ไม่ใช่ไฟฉาย เพราะฉะนั้นตัวนี้จะอยู่ใน playlist Olight และอยู่ใน playlist Urban EDC Gear หรือว่าเป็น Cutlery ไม่ใช่ Cutlery สิ Stationery นะครับ เดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมในนั้นได้เลย มีเครื่องเขียนอื่นๆด้วย นะครับเอ่อผมเคยมี O Pen Orange กับ O Pen Purple มั้งที่เป็นมินิเนี่ย แต่ว่าผมให้ ให้เพื่อนไปแล้วเพื่อนอยู่เบลเยียมนะครับ ก็คิดว่าเธอเธอกับพวกเพื่อนๆก็คงได้ใช้กันก็เลย ให้ไปนะครับ นี่ก็เป็นสีแดงสดใสเลย Mini Bolt Action Pen นะครับ ปากกา Action ลูกเลื่อนนะครับ Bolt คือกลอนนะ ลูกเลื่อนขนาดเล็ก สี่ร้อยสิบ บาท ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามร้อยยี่สิบ ลิงก์สั่งซื้อ Promotion รายละเอียดต่างๆนะครับ เริ่มต้นเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่นะครับ มีอะไรเซลล์บ้าง ลดกี่เปอร์เซ็นต์ ลิงก์สั่งซื้อราคาอะไรอยู่ใต้คลิปไปอ่านเพิ่มเติมได้เลย เรามาดู เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้กันก่อนนะครับ Olight เดือนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมี Give away นะครับหรือเปล่านะครับ คือเป็นกิจกรรม คือใครที่ติดตามช่องผมนะครับ แล้วซื้อจากลิงก์ผมอย่างเงี้ย ที่ผ่านๆมา สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกิจกรรมแจกอยู่นะ แจกฟรีนะ คือไหนๆพี่ๆก็ซื้ออยู่แล้ว แต่ถ้าซื้อผ่านลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้ description เนี่ยนะครับ แล้วภายในระยะเวลากำหนดเงื่อนไขที่เขากำหนดเนี่ย จะได้ของอย่างอื่นเพิ่มจากที่เว็บมันให้ด้วยนะ อย่างสมมุติซื้ออันนั้นแล้วแถม ไอ สาม อี แบบเนี้ยนะครับ สีดำอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดซื้อผ่านลิงก์ผมอาจจะได้สีอื่นหรืออย่างอื่นเพิ่มเติมก็รักษาสิทธิ์ลองดูกันก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปากกานะครับ ไม่มีไฟนะ ตัวนี้เป็นปากกาเฉยๆนะครับผม ด้านหลังก็จะมีคำเตือนในการใช้งาน แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แค่นี้เลย ไม่มีซอง ไม่มีอะไรมาให้ ตัวปากกาก็เป็นปากกาขนาดเล็กนะครับ เป็น ขนาด compact size นะครับ จะเรียกว่าเป็น EDC pen ก็ได้นะครับ เล็กๆแบบนี้นะครับ บางคนก็ชอบอะไรเล็กๆ จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มอย่างนี้นะครับ น่ารักดี บางคนก็ชอบเต็มไม้เต็มมือ คือจริงๆอ่ะแน่นอนนะครับ ตัวปากกาไม่ได้ออกแบบมาให้เขียนอะไรแบบ ต่อเนื่องนานๆ เพราะว่าตัวปากกามันผอมแล้วก็สั้น แต่ว่าออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการความมินิมอลนะครับ คือพกพาสะดวก น้ำหนักเบา แล้วก็ตัวปากกาเองเนี่ยก็เป็นวัสดุพรีเมียมด้วยนะ เป็นอลูมิเนียมอโนไดซ์สีแดงนะครับ สวยเลย ซึ่งโครงสร้างก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมนะ ตัวของปากกาจะมีการเจาะช่องนะครับ ทะลุให้เห็นไส้ปากกาข้างใน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการลดน้ำหนัก เรื่องของดีไซน์ แล้วก็เป็นลายกันลื่นในตัวนะ เป็นลายเกลียวๆ สวยดีนะครับแบบนี้ เห็นไหม ผิวก็เป็น red metallic นะครับ แล้วก็มีคลิปเป็นอลูมิเนียมนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อลูมิเนียมหรือว่าเป็นโลหะอื่นนะฮะ แน่นๆอยู่อย่างนี้ ท้ายเหมือนมีแป้นอะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแม่เหล็กด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวลอง ใช้อันนี้ดูดดูดูดได้ไหม ไม่ได้นะครับ เป็นแค่ แป้นสีทองทองเฉยๆเหมือนรูท้ายกระสุนเลยนะครับ แล้วก็ตัวของปากกาก็จะมี marking นะครับ O Light O Pen Mini นะครับ สีแดง การใช้งานก็คือดันตัวล็อกนี้ครับ ให้ยืดออกมาแล้วดันล็อกแบบนี้ แล้วก็เขียนนะครับ ส่วนการเปลี่ยนไส้ก็คือหมุนหัวกับฝาแยกออกจากกัน เราจะเห็นว่าท่อเป็นท่อกลวงๆแบบนี้เลยไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็จะมีสปริงอยู่บริเวณด้านหน้าช่วยในการให้เกิด action โหลดนะครับ โหลดดึงเข้าดึงออก แล้วก็หัวของปากกาก็จะมีจุกสำหรับป้องกันการเขียนนะครับ เหมือนจะเป็นการบอกว่ามันยังใหม่อยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้ ส่วนไส้ของปากกาก็จะเป็นยี่ห้อ Olight เองเลยนะ จะมองเห็นยากนิดนึงนะครับในนี้ แล้วก็จะเป็น ball นะครับ ball point refill คือเป็นหัว ปากกาลูกเลื่อนหัวบอลนะครับ ลูกลื่นไม่ใช่ลูกเลื่อนพูดผิด ลูกเลื่อนคืออันนี้นะผมพูดผิด ด้านหลังก็จะเป็นแบบเนี่ยเป็นกรอนเลื่อนนะครับ เป็นโลหะนะครับ สีดำๆนี้ แล้วก็มีโอริงช่วยในการประคองไม่ให้ฝามันเลื่อนหลุดออกมาด้วยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็เพียงแต่ดันเข้าไปลักษณะนี้ หมึกเนี่ยผมเดาว่าน่าจะสีดำนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันก็แล้วกันว่าเป็นสีอะไรนะ ดันอย่างนี้นะครับ เราล็อก นะมันก็จะค้างอย่างนี้ เดี๋ยวผมเอาจุกนี้ออกก่อนนะครับ ลองมาเขียนดู ผมเองชอบ gel pen นะครับ แต่ว่า ball pen เองก็ไม่ได้แย่นะครับ มันก็แห้งเร็ว บางคนเรียกหมึกแห้งนะครับ หมึกแห้งหรือว่าหมึก หมึกซึมอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นหมึกแห้ง ลองเขียนดู สีดำจริงด้วยนะครับ ลายมือทุเรศทุลังกาหน่อยนะ สีดำนะครับ เส้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า มม หรือยังไงนะครับ แล้วก็ความลื่นไหลในการเขียนถือว่าทำได้ดีนะครับ ไม่ได้ฝืดคลืดคลาดเวลาเขียน แล้วก็ไม่ได้ลื่นแบบเหมือนเจล แต่ผมว่ามันก็ ไม่ลื่นไม่เปื้อนนะครับ แห้งเร็วดี แล้วก็สีดำเองก็เป็นสีใช้งานได้หลากหลายด้วยนะครับ นี่เวลาเก็บก็แค่ดัน นะครับ มันก็เด้งกลับเข้าไปแบบนี้ง่ายๆเลย เหน็บกระเป๋าพกพาก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ สเปคน้ำหนักความยาวอื่นๆอะไร เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใน description และ pin comment เองแล้วก็เจ้าตัวนี้เห็นออกสีดำสีอื่นๆออกมาเยอะแยะแล้ว ถ้าใครสะสมของ EDC น่ารักน่ารักแบบนี้ก็ ลองดูนะครับ ลองเข้าไปในลิงก์ข้างใต้ description และ pin comment ดูแล้วเผื่อว่าจะถูกใจหรือว่าจะเจออะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม ลองดูครับผม เดือนนี้ก็มี Promotion ตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับ จนถึง สิบเจ็ด นะครับ ช่วงเวลารายละเอียดอ่านใต้คลิปเพิ่มเติมเลย เงื่อนไขลิงก์เลิงอะไรมีหมด ราคาอะไรมีหมดเลย บอกไว้ทุกอย่างแล้วนะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับผม โอเคนะ ก็ไม่รู้มี Give away เดือนนี้เป็นไอตัวนี้หรือว่าเป็นไฟฉายตัวอื่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้ต่อนะครับ เดือนมิถุนายนนี้แจกสีดำนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็น bundle หรือว่าเป็นสำหรับสมาชิกระดับสูงๆขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น i three E E O S สีเขียวนะครับ เขียวแล้วก็เซาะร่องไม่รู้เขาเรียกว่าสีอะไร เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะ เราเจอกันใหม่episode หน้า ดู stationery playlist นะครับ มีเครื่องเขียน ดูใน Olight playlist ก็มี Olight นะครับ เราเจอกันครับ HEBI RAIDEN out.